รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตี 5ถึงตี 5:30ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบ 5 เช้าวันนี้ดิฉันอยู่ที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พาคุณผู้ชมมากราบพระขอพรไหว้สิ่งอันเป็นมงคล มาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเทศนาธรรมจากท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ประธานพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์และประธานจัดสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโล อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจริญพร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มีโอกาสชมรายการคิดดีแลนด์ อยู่เช้าของวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม ขณะนี้ภาพอยู่ใน รอบปราสาท สุวรรณวิจิตรภูมิพโล หรือ อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลเดชพระราชบรมนาถบพิตร พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐขณะทรงผนวด ท่านทั้งหลายก็เห็นแล้วว่างานการก่อสร้าง พระปราสาทนั้นเหลืออีกเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ นะจะถึง 100% ก็คิดว่าคาดว่าคงจะถึง 95% แล้ว นะก็จะเรื่องงานติดตั้งระบบไฟฟ้า แล้วก็งานเก็บเล็กๆน้อยๆก็จะสำเร็จเรียบร้อยไปที่น่าอนุโมทนา ไปที่น่าชื่นใจเป็นอย่างยิ่ง ที่อาตภาพและพร้อมท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจสร้างถวาย เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งความจงรักภักดี อันหาที่สุดไม่ได้ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นั่นเอง ท่านทั้งหลาย ในทางพุทธศาสนา ท่านสอนให้คนมีศรัทธา ศรัทธาก็คือความเชื่อ ศรัทธาต้องบวกกับปัญญา เรียกศรัทธา ปัญญา ไม่ใช่ศรัทธาเกิดจากความงมงายไร้สาระไม่ใช่ ในทางพุทธศาสนาท่านยกศรัทธาไว้สี่ประการด้วยกัน 1. กรรมศรัทธา ให้เชื่อเรื่องกรรม 2. วิปากศรัทธาให้เชื่อเรื่องผลแห่งกรรม 3. กรรมศรัทธาให้เชื่อว่าเรามีกรรมเป็นของของตน และ 4. ตถาคตโพธิศรัทธา ให้เชื่อ ว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้ อนุตตรธรรมาสัมพุทธญาณจริง ศรัทธาสี่ประการนี้ ถ้าเกิด กับใครมีกับใครแล้ว ผู้นั้นได้ชื่อว่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาทของชีวิตนั่นเอง ถ้าไม่จึงกล่าวเช่นนั้น ในข้อที่แรกที่ว่ากรรมสถานเชื่อเรื่องกรรมนั่นนะ ถ้าคนไม่เชื่อเรื่องกรรม ก็สามารถกระทำใดๆ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจผิดพลาด ได้เป็นทุกข์เป็นบาปเป็นเวรเป็นโทษได้ เพราะเราต้องเชื่อ เรื่องกรรม เชื่อเรื่องกฎมีสามประการด้วยกัน 1. กฎธรรมชาติ 2. กฎหมาย 3. กฎแห่งกรรม สามกฎนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะก้าวล่วง เรียกว่ากฎธรรมชาติคือการเกิดแก่เจ็บตายเหล่านี้ไม่พ้นหรอกจะเป็นกฎธรรมชาติ กฎหมายจะเป็นแพ่งเป็นอาญาพาณิชย์ก็ตามก็ไม่ควรไปก้าวล่วงจะติดคุกติดตารางได้ กฎแห่งกรรมก็เป็นผลแห่งกรรมที่กระทำนั่นเอง เพราะนั้นข้อที่หนึ่งกรรมสถาต้องเชื่อเรื่องกรรม สองวิปากสถาต้องเชื่อผลแห่งกรรม กรรมที่เรากระทำไปแล้วย่อมส่งผลให้แก่เรา นางปรีที่ว่ากัลยาณกาลี กัลยาณังปาปริตปาปกัง ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว หว่านพืชหว่านผลเช่นใดก็ย่อมได้พืชผลเช่นนั้นเรียกว่าวิปากศรัทธา สามกรรมศรัทธาต้องเชื่อว่าเรามีกรรมเป็นของของตน กรรมเป็นของของตนนั้นนะเราทำกรรมเช่นใดก็ย่อมได้ผลกรรมเช่นนั้น เราทำกรรมคือความดีผลก็เป็นความดีติดตัวไป เราทำความชั่วผลก็คือความชั่วติดตัวไป ดิ้นรนผวนขวายทั้งชีวิตตะเกียกตะกายกระเสือกกระสนทั้งชีวิต สุดท้ายแล้วชีวิตนี้ได้อะไรไปได้ไปสองอย่าง คือกรรมคือความดีและกรรมคือความชั่วก็คือได้บาปและบุญไปเท่านั้นเอง ข้อสี่ตถาคตโพธิสัตว์เชื่อการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธญาณ ถ้าเชื่อเราจะไม่ได้จะได้ไม่แคลง ใจสงสัยในคำสั่งคำสอนของพระองค์ท่าน ถ้าเราไม่เชื่อเราก็จะกังแคงว่าพระเจ้าจะ มีคำสอนจริงไหมคำสอนสามารถบรรลุผลเห็นผลไหมคำสอนพระเจ้าเป็นความจริง เป็นสัจธรรมโอกาลิโกเป็นน้อมมาด้วยกาลด้วยเวลาได้เรียกว่าธรรมะเป็นคำสั่งคำสอนของท่าน เราเชื่อคำสั่งสอนท่านเราก็ต้องปฏิบัติ ตามคำสั่งคำสอนท่าน งดในสิ่งที่ท่านทรงห้าม พึงประพฤติพึงปฏิบัติในสิ่งที่พระเจ้าทรงอนุญาต อย่าไปเชื่อไอ้เสียงเล็กแท้เลี้ยวไหลว่าสิ่งนั้นช่วยเราได้ และจะไปลบล้างคำสั่งคำสอนท่านคือวิธีแก้กรรมการทำวิธีแก้กรรมคือไปลบล้างคำสั่งคำสอนของท่านเพราะกรรมแก้ไม่ได้หรอกท่านทั้งหลาย เราทำกรรมแล้วเราต้องรับผลกรรมนั้นเราจะไปแก้กรรมได้ยังไง นี่ต้องคิดอย่างนี้ นะไม่ใช่เราทำอะไรไปแล้วเราจะไปแก้กรรมได้มันแก้ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นศรัทธาสี่ถ้ามีแก่ผู้ใดแล้วศรัทธาสี่ถ้ามีแก่ผู้ใดแล้วเนี่ยผู้นั้นก็จะถือว่าตั้งอยู่ความเป็นมาตรถูกความด้วยปีกฎสามประการในกรรมที่ว่า 1กฎธรรมชาติ 2กฎหมาย 3กฎแห่งกรรมเนี่ยเราจะ หนีพ้นไม่ได้เลยเราไม่ควรจะไปก้าวล่วงเข้าแล้วก็จะเกิดความทุกข์เป็นทุกข์เป็นโทษแก่ชีวิตเรานั่นเอง เมื่อเรามีศรัทธาประพฤติดีปฏิภาณแล้วเชื่อละกฎแห่งกรรมแล้วเชื่อคำสั่งสอนพระเจ้าแล้วเราก็จะมีความสุขกายสุขใจประพฤติดีด้วยกายกายก็จะเป็นมงคล ประพฤติดีด้วยวาจาวาจาก็จะเป็นมงคลประพฤติด้วยใจใจก็จะเป็นมงคลมงคลคือความเจริญของชีวิตนั่นเอง สรุปความแล้วว่าอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ได้ดำเนินการสร้างมาตั้งปีพ.ศ. 2562 63 64 บัดนี้ปี 65 แล้วกาลเวลาล่วงมา3 ปีทุกอย่างทุกสิ่งทุกประการที่ตั้งใจตั้งหมายไว้ ก็สำเร็จลุล่วงเกือบ 100% แล้วท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มีส่วนร่วมแล้วก็ขอโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่ท่านที่ยังไม่มีโอกาสที่จะช่วยกันส่งเสริมรับทุนก็ขอเชิญเจริญพร นะมุ่งหน้ามายัง พุทธามายังพุทธญาณมฆบูชสอนซึ่งตั้งที่หมู่3ตำบลว่าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกก็ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ แล้วโอนปัจจัยมาช่วยการส่งเสริมทุนก็ได้ วัน 6 เมษายนเป็นวันปฐมบรมจักรี วัน 6 เมษายนเป็นบรมจักรี ก็เปิดปฐมฤกษ์ ให้ท่านทั้งหลายได้มาถวายราชการะ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร พระพุทธเวสมราชบรมบพิตรพระพุทธคุณประเสริฐในวันที่ 6 เมษายนเป็นวันปฐมบรมจักรีเป็นวันแรกนะเป็นวันปฐมเลยท่านทั้งหลาย ถ้า คิดเป็นบุญกุศลแล้วตั้งอกตั้งใจแล้วก็ขอให้เจริญพรวันที่ 6 เมษายนปีพุทธศักราช 2565 มาเข้ากราบถวายราชการะโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังจังหวัดนครนายก เชิญชวนมาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ มากราบพระขอพรไหว้สิ่งอันเป็นมงคล เสริมสิริมงคลให้กับชีวิต มาไหว้พระธาตุ12 ราศี มาไหว้พระพุทธรูปประจำปีเกิด มาปิดทองฝังลูกนิมิต และมาร่วมสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโล อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0870755422 ค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ